สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้บ่ำมาแบบหน้าสดอีกแล้วนะคะ แล้วมันก็จะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากวันนี้บ่ำก็จะมารองพื้นให้ทุกคนดูกันนะคะ แล้วรองพื้นที่บ่ำจะมารีวิวให้ทุกคนดูในวันนี้ก็คือรองพื้นตัวนี้เลยนะคะ เป็นรองพื้นยี่ห้อ DEESAY นะคะ รุ่น NIAN นะ ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เป็นราคาที่แบบทุกคนน่าจะเอื้อมถึงหรือไม่ เอ่อ หรือแม้กระทั่งน้องๆนักศึกษาอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนเดี๋ยวเรามาดูตัวแพ็กเกจจิ้งกัน ตัวนี้นะคะ แพ็กเกจจิ้งเขาก็โอเคอยู่นะคะ สำหรับราคา สองร้อยเก้าสิบ บาทนะ แล้วก็ขนาดเนี่ยมันจะอยู่ที่ สิบห้า มิลลิ สิบห้า กรัมนะคะ ขอโทษที ชื่อของเขาเต็มๆเนี่ยก็คือ DEESAY NIAN นะคะ Liquid Primer and Foundation เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะ และบ่ำก็จะขออนุญาตอ่านคำเคลมของเขานิดนึงนะ
ผลิตภัณฑ์รองพื้นที่ช่วยเนรมิตผิวให้สวยสมบูรณ์แบบ และยังเป็นการเตรียมผิวให้พร้อมก่อนแต่งหน้ามีสารสำคัญที่ช่วยเติมร่องผิวให้ดูเรียบเนียนนะคะ แล้วก็ช่วยควบคุมความมันได้ตลอดทั้งวัน ในขณะเดียวกันยังช่วยทำหน้าที่กระจายแสงทำให้ผิวดูนวลเนียน พร้อมทั้งอุดมด้วยสารบำรุงผิวนานาชนิด ที่ช่วยให้ผิวแลดูกระจ่างใสอ่อนเยาว์เนียนละเอียดยิ่งขึ้นพร้อมปกป้องผิวจากรังสี ยู วี อันเป็นสาเหตุที่ทำให้ผิวแลดูแก่ก่อนวัยนะคะ
อ่ะ เดี๋ยวมาดู เดี๋ยวมาดูข้างในกันนะคะ บ่ำสั่งสีฮันนี่มานะคะ เป็นสีที่เข้มที่สุดของเขาเลยนะคะ เบอร์สามของเขาเนี่ยจะมีทั้งหมดสามสี แต่เบอร์หนึ่งกับเบอร์สองเนี่ย บ่ำก็จะไม่ไปยุ่งกับเขานะคะ เราก็จะปล่อยเอาไว้อย่างนั้นนะคะ เราก็จะไม่กล้าไปแตะมัน คือเราไม่มีสิทธิ์ เออ อ่านี่นะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจจิ้งของเขานะคะ พกพาง่ายเลยนะคะ เป็นพลาสติกนะคะ เล็กๆแบบนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวขอดูสีก่อนเลยนะคะ นี่นะคะทุกคน เนื้อของเขานะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สีก็เป็นแบบ undertone เหลืองเลยนะคะ อืม สีมีความ ความเหลืองนะคะ เหลืองเลย ชอบ โอเคเลยนะคะ สี แล้วก็เกลี่ยง่ายนะคะทุกคน อืม โอเค เดี๋ยวเรามาลองครึ่งหน้าให้ดูก่อนละกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง อันนี้ก็คือรอยสิวทุกสิ่งอย่างบนใบหน้าของบัมนะคะ อย่าตกใจ บัมเนี่ยจะเป็นคนที่มีรูขุมขนกว้างนะคะ แล้วก็มีหลุมสิวที่ตรงจมูกค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ บ่ำจะเกลี่ยด้วยมือก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้ให้มันแบบว่า ไปปิดตรงหลุมสิวที่จมูกนะ
โอเคค่ะ แล้วเราก็จะมาต่อกันด้วยฟองน้ำนะคะ
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้บ่ำไปลงมาครึ่งหน้าแล้วนะคะ จะสังเกตได้ว่า <coughs> รอยตรงนี้นะคะก็จางลงนะคะ แต่ก็ไม่ถึงกับขั้นปกปิดมาก เดี๋ยวบ่ำค่อยไปบิวเพิ่มเอาอีกนิดหน่อยนึงนะคะ นี่เลย สีบ่ำว่าโอเคเลยนะคะ เนี่ยมันมันเหลืองดีอะบ่ำชอบ แล้วก็มีความเนียนนะคะ มีความเนียนขึ้น แต่ว่ามันก็ดูรู้แหละว่าตรงเนี้ยมันเป็นรูขุมขนนะคะ แต่ก็ ถ้ามองไกลๆมันก็โอเคอยู่นะคะ ไม่ได้น่าเกลียดโอเคค่ะ เดี๋ยวเราลองมาลงทางหน้าดูนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้ก็ ลงครบทั้งหน้าแล้วนะคะ จะสังเกตได้ว่าตอนนี้หน้าก็ ค่อนข้างออกไปทางเหลืองนะคะ แล้วก็ มีความเรียบเนียนมากขึ้นกว่าเดิมนิดนึงนะคะ แล้วก็ปกปิดริ้วรอยได้ค่อนข้างที่จะปานกลางนะคะ แต่ว่าแบบพวกสิวอะไรเงี้ยก็ยังเห็นอยู่นิดนึงนะคะ โดยรวมแล้วบ่ำก็รู้สึกว่าโอเคค่ะ สีผิวอ้อสีของรองพื้นนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวบ่ำกลับมานะคะ ขอตัวไปแต่งหน้าแป๊บนึงค่ะ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้บ่ำไปแต่งหน้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ บ่ำลงรองพื้นไปประมาณตอนเที่ยงเที่ยงนะ แล้วก็แต่งหน้าเสร็จตอนบ่ายโมงนะคะ เดี๋ยว เรามาดูหน้ากันใกล้ๆนะคะ หลังจากที่แต่งหน้าไปแล้วมันจะเป็นยังไงบ้าง อย่างแรกเลยตรงหลุมสิวที่จมูกของบ่ำนะคะ มันก็ไม่ได้เป็นคราบแล้วก็ไม่ได้ตกร่อง <coughs> แล้วก็ความมันก็มีความหมึบที่ความหนึบที่จมูกแค่นิดเดียว แล้วก็ตรงหน้าแก้มนะคะ ยังไม่มีความมัน ตรงหน้าผากก็ มีความหนึบนิดหน่อย แล้วเดี๋ยวระหว่างวันก็จะมาอัปเดตอีกรอบนึงนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาหาข้าวกินกันนะคะ นี่ก็กำลังออกมากินข้าวข้างนอกนะคะ เดี๋ยวแอบแกะแมสนิดนึงนะ นี่นะ อืม แม่มองฉันทำไม ตอนนี้ที่แมสก็เริ่มมีความเลอะนิดหน่อยนะคะ แต่แค่นิดเดียวนะคะ โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่เราแต่งหน้ากันมาเกือบห้าชั่วโมงแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้ใกล้จะหกโมงเย็นแล้ว เรามาดูหน้ากันนะ สิ่งแรกที่เห็นเลยก็คือความมันที่หน้านะคะ ตรงช่วงทีโซนแล้วก็ตรงหน้าแก้มเหมือนเดิมเลย โดยรวมแล้วบ่ำว่าก็โอเคนะคะ สีก็ไม่ได้ drop อะไรลงไปมากมายนะ ค่ะ เดี๋ยวสักประมาณ สองสาม ทุ่มจะมาอัปเดตให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นครั้งที่สรุปผลเลยนะว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง มันจะมีความมันมากน้อยแค่ไหน รองพื้นจะยังติดทนอยู่ที่หน้าดีอยู่ไหมอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็ลองมาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะ ตอนนี้ก็สามทุ่มแล้วนะคะทุกคน บ่ำได้ลงรองพื้นไปทั้งหมด แปด ชั่วโมงแล้วนะคะ ตั้งแต่บ่ายโมงจนถึงสามทุ่มเลยนะ เราลองมาดูหน้ากันใกล้ๆนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ทั้งวันเนี่ยบ่ำไม่ได้ซับหน้าเลยนะ ทั้งกระดาษทิชชู่แล้วก็กระดาษซับหน้ามันนะคะ แล้วก็ไม่ได้เติมแป้งด้วย อย่างที่เห็นกันเลยตั้งแต่ตอนตอนเย็นที่เราอัปเดตไปรอบหนึ่งใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือมีความมันบนหน้าเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ ตอนนี้ก็น่าจะทั่วหน้าแล้ว <coughs> แต่ว่ามันไม่เป็นคราบนะคะ ตรงร่องจมูกตรงหลุมสิวนะคะ ทั้งสองข้างเลย แต่ว่ารองพื้นเนี่ย ตรงที่หายไปเยอะที่สุดก็คงจะเป็นตรงคางนะคะ เห็นไหมคะว่าเห็นรอยสิวชัดแล้วนะคะ ส่วนตรงแก้มก็ยังดีอยู่นะ อืม เดี๋ยวเราลองมาซับหน้ากันด้วยกระดาษทิชชู่กันก่อนนะคะ เราลองมาดูกระดาษทิชชู่กันนะคะ ว่าหลังจากที่ซับไปแล้วนะเป็นยังไงบ้าง นี่เลยนะคะ เห็นไหมเอ่ย ก็ออกมา พอสมควรนะคะ ก็ไม่ได้น้อยแล้วก็ไม่ได้มากจนเกินไปนะคะ ก็ถือว่าโอเคเลยนะ หลังจากที่ซับออกมาแล้ว อืม รองพื้นก็มีหลุดออกไปบ้าง แต่ว่าตรงจมูกก็ยังไม่เป็นคราบนะคะ แล้วก็ไม่ตกร่อง ถือว่าหน้าก็ยัง ยังดีอยู่นะคะ แต่ก็มีตรงคางเนี้ยที่มันแบบว่าจะหลุดออกไปนะ ตรงส่วนอื่นก็มีเห็นนิดหน่อย ส่วนตัวบ่ำก็รู้สึกว่าโอเค ใช้ได้ค่ะ เดี๋ยวเราลองมาซับด้วยกระดาษซับหน้ามันอีกรอบหนึ่งนะคะ และนี่ก็คือความมันที่ได้นะคะ นี่เลย ความมันก็จะประมาณนี้นะคะ มีทั้งน้ำมันที่ออกมาแล้วก็มีเนื้อรองพื้นติดออกมาด้วยนะคะ ก็ถือว่าพอใช้ได้นะคะ ส่วนที่หน้าก็ยังถือว่าโอเคอยู่ในระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่ารองพื้นก็หลุดออกไปกับกระดาษซับหน้ามันพอสมควรนะคะ ดูใกล้ๆแล้วตรงจมูกก็ยังไม่เป็นคราบแล้วก็ยังไม่ตกร่องนะคะ จะมีก็แต่เนื้อรองพื้นที่มันหลุดออกไปแล้วก็เริ่มเห็นรอยชัด แต่ก็ไม่ได้น่าเกลียดเท่าไหร่นะคะ ส่วนความ drop ของรองพื้นนะคะ บ่ำได้มีการถ่ายรูปก่อนแต่งหน้านะคะ แล้วก็หลังจากที่แต่งหน้าไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ บ่ำได้เนี่ยค่ะ ได้ถ่ายรูปเก็บเอาไว้เปรียบเทียบกันว่ามัน drop ประมาณไหน ซึ่งผลออกมาก็ drop ลงมานะคะ แต่ว่านิดเดียวเท่านั้นก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะคะ ส่วนตัวบ่ำเนี่ย บ่ำรู้สึกว่ารองพื้นตัวเนี้ยบ่ำชอบนะคะ แล้วก็โอเคกับสีมากๆเลยทั้งเนื้อนะคะ อาจจะไม่ได้บางเบามาก แต่ว่าปกปิดดีเลยนะคะ แล้วก็สีรองพื้นเนี่ยสวยเลย แล้วเวลาซับออกมาแล้วเนี่ย มันก็ยังมีรองพื้นติดอยู่ที่หน้า มันไม่ได้เป็นคราบไม่ได้อะไรนะคะ ถือว่าโอเคมากๆเลยสำหรับบ่ำนะ ถ้าทำได้ขนาดนี้ก็พอใจแล้วนะคะ เพราะว่าบ่ำเป็นคนหน้ามันมากๆนะค่ะ วันนี้บ่ำก็ขอจบการรีวิวรองพื้นเอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่มีสภาพผิวหน้าแบบบ่ำนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่ำกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ